สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านก็ <laughs> วันนี้ก็อยู่กับเกม NieR:Automata เอ้ยไม่ใช่อยู่กับ Nikke Collab NieR:Automata นะครับก็เป็น part 2แล้ว part 2สำหรับจะเปิดกาชาวันนี้มาเรามาเปิดคุณ A2 กันนะครับ ก็ห่างจากตู้แรกประมาณอาทิตย์หนึ่งได้มั้งไม่รู้ <laughs> แต่ว่า story 2มาละคุณ A2 มาแล้ว แล้วก็สำหรับ ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลย ก็แนะนำให้ไปดูคลิปก่อนหน้าหน่อยหนึ่งก็ดีนะครับ เพราะว่า message บางอย่างมันจะต่อเนื่องกัน ก็เช่นเดิมนะครับ ผมจะเปิดให้ได้คุณ A2 แล้วก็ถ้ามาเมื่อไหร่หยุดเมื่อนั้น แล้วผมก็จะไปเปิดตั๋วฟ้าให้หมดครับนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปกันเลยก็ สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขออธิบายอะไรแป๊บหนึ่ง <coughs> ผมมี 184 มี ตั๋วทอง 21 มันจะถ้าเกิดว่าซวยสุดนี่ผมน่าจะแลกไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่า ถ้าคนซวยก็คือมันก็จะไม่ออกตัวทองอื่นมาใช่ปะล่ะ มันก็จะไม่มีใช่ไหมแล้วผมก็จะถล่มเพชรให้หมดเลยนะ คุณ A2 เป็นดาบ แล้วก็เช่นเดิมครับ ผมจะเคลียร์เลข4นี้ไปก่อน ทีละหมุนนะ ไป เช่นเคยครับ นิเกะจะมีดวงดีก็ดีไปเลย ซวยก็คือซวยสุด <laughs> เรามาดูกันว่าผมจะอยู่ในเกณฑ์ไหน ม่วงเฉย ก็คลิปที่แล้วผมดวงดีไปแล้วนะ อันนี้ก็อาจจะไม่ละ แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวัง อ๋อ ต้องได้ตัวม่วงแล้วก็จะได้ตัวทองมาเลย โอเค ก็ภาวนาให้ม่วงมาเยอะๆนะ ไม่ก็ทองเลย 2ไม่มา เอ้า ได้เหมือนกันนี่ นับ อ๋อ นับทุกคนเลยเหมือน BA บูอาคาย นะ เพราะว่ารอบที่แล้ว <coughs> รอบที่แล้วเราก็เปิดไปไม่เยอะไง เราก็เลยไม่ได้สะสมตัวทองนะ เท่าไหร่ละ 3 อันสุดท้ายหรือเปล่า ขอ โอเค รอบที่แล้วเราเปิดไปไม่เยอะก็เลยไม่ได้สะสมตัวทองเท่าไหร่ โอเค รอบนี้ดวงไม่ดี <laughs> ดวงไม่ใช่ เดี๋ยวดวงยังไม่ดีครับ เพราะงั้น ไป 180 เราเริ่มนับ1ที่ตรงนี้กันแล้วนะ ไป มันติที่1 เช่นเคยครับ วิธีดูทองจะมีอยู่2ที่ ก็คือตรงสไลด์ ตรงนี้ กับตรงประตูเปิด ควันสีทองไหม ไม่ทองก็ไปเลย มันติที่2แล้วเราจะดูตรงนี้หน่อยนะ ไม่อยากแบบคลิกเยอะเดี๋ยวมันบลื่น มันบลื่น โอเค ไม่มา อันนี้3 มาแล้วมาดูว่าหลุดไหม ถ้าไม่หลุดก็ดองโอ้โหคนแรกด้วยแอป พิวอุ้ยพิวกิมดีดีดีอันนี้ชอบ มาผสมทีมพิวกิมผมมีแค่คนเดียวเอง <laughs> คุณสกาเลตนะเพราะว่าหอคอยพิวกิมผมยังไม่ถึงไหนเลยมีอยู่คนเดียว เท่าไหร่ละ เริ่มต้นที่180ออกกดไป30ละ ต่อไป4ผมน่าจะเป็นเรียกว่าดวงซวยละ เพราะเกมนี้ไม่มีดวงกลางให้คุณ จากการดูคนอื่นเปิดแล้วก็เปิดเอง <laughs> ถ้าเกลือคือเกลือดีคือดีไม่มีกลางๆนะ เอาซะลืมมันติเลยว่าเท่าไหร่ละ <laughs> ฮึบ มาเลยมาทองมาเรื่อยๆดีๆ ถ้าหลุดขอพิวกดิม <laughs> ขอเยอะจัง6ครับ6ไป1 2 3 4 5 <coughs> มา AB normal นะ มิสลิส ใคร5คุณลาปาสผม3ดาวแล้วมั้ง ใช่แหละ ไปต่อเลยผมลืมอ่ะ โอเค5ละต่อไป6ฮึบ7 ตั๋วทองผมกะว่าผมจะไม่เอาไปแลกนะถ้ามันเกินนะเพราะว่ามีคนเขาบอกว่ารอให้เป็นตู้พิวกริม แล้วเราแบบไม่อยากเปิดเราก็ไปกดซื้อมาเลย เฮ้ย ขอ double ทองได้ไหมสักทีเถอะ โอ้โห คนแรกขอตัวซ้ำ <laughs> อุ่นหัวอุ่นหัวนะครับอึนหัว นะถ้าเขาเรียกว่าสำเนียงเกาหลีก็อึนหัว อึนหัวนะ ต่อไปรัวๆ3 4 5 6 7 8 7แต่ตรา2ทองแต่ไม่มีแอป normal นะ ซ้ำมา
現実逃避した。
ดอลลาร์ ตอนนี้ผมกำลังเก็บตัวซ้ำนะตัวไม่ซ้ำมันรู้สึกว่าได้มามันก็ ยังไม่มันยังไม่น่าปั้นมันไม่มีของจะไปปั้นแล้วว่าอย่างนี้อ่ะ8 8 8เราเริ่มที่180นะ มันตีที่8 อึ๊บม่วงมาเลย ปั้งไม่ทองด้วย ไป 9ฮึบอุ้ยทองตอนปลายด้วย นึกว่าจะหลอกเราซะละเอ้ยไม่ใช่นึกว่าจะไม่หลอกเราละคนที่3 1 2
ソルジャーファルコン。
3เอ้ยพิวกริมมาไม่ซ้ำพิวกริมห้ามซ้ำ ซ้ำคุณเอ้ยเขาชื่อคุณฮารานี่นะไม่ใช่สกาเลตลืมผมมีคนนี้แล้วอ่ะ เสียดายขอคนอื่นไม่ได้เหรอ เท่าไหร่แล้วลืมเลย8 9 10 10แล้วนะ100แล้วนะ100นะ100ขอประตูทองไม่11เดี๋ยวผมขอเช็คอันนี้ทองอยู่อ๋อยัง11ฮึบ บิชไม่มาทอง ไม่มา12โอ้ยเพิ่งสังเกตเสียง ดับเบิลทอง ขอมากไปไม่ให้ แกบอก2ทองไปแล้ว ไม่ต้องเอา
命令してください。
Product เย่มาแล้วไปเสียหายไป120นะ ครับ
少しの間だが合流しよう。
อันนี้มันเรียกว่ากลางได้ปะ แต่ถ้านับรวมๆมันก็ดีนะพิวกิมมา2คนเลย ไป ก็จบไปแล้วค่าเสียหาย120ใช่120ต่อไปเรามาถลุงตู้นี้ให้หมดเลยนะครับ มันมี111เรากดไป1ก่อน <laughs> เคลียร์เลขเศษนะ เฮ้ยไม่ดีละไปเลยม่วงด้วย แล้วก็วิสลิช โอ้อันนี้ แก้กัน กึบกึบ ขอคนที่ยังไม่มีเลยอันนี้หรือจะเอาคนซ้ำดี ซ้ำสอง แล้วผมขออนุญาตกลับไปดูlimit break คนอื่นก่อนนะใคร limit break ได้บ้างจะได้ ตัด choice 3โอเคอัพเวลต่อได้แล้วนะ โอ้ confirm แล้วก็ ใคร limit อยากได้พิวกิมไม่ซ้ำไปขอเอาจาก <coughs> ขออภัยด้วยช่วงนี้ภูมิแพ้นะ อยาก ได้ตัวไม่ซ้ำอ่ะจะได้ไปเล่นหอคอย ฝั่งพิวกิมให้มันครบๆไป เอ๊ะ จุดขึ้นจุดแดงอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่หมวกเขา <laughs> ตาลายตาลาย ใหม่3คน เราได้ซ้ำมาเยอะอยู่นี่ ไม่เยอะเยอะปะผมลืมปลาทองผมเป็นปลาทอง15นาทีลืมละซึ่งมันก็ยังไม่ถึง15นาทีด้วยซ้ำโอเค เราไปเปิดต่อ จืบจืบ แล้วก็ มันก็เขาเรียกว่า มันเป็นความเชื่อนะ ที่จริงวิลลิชมันเอาไว้กันลืมเฉยแหละไม่รู้ดิ ผมคิดว่าอย่างนั้นมันไม่น่าช่วยอ่ะ ใครซ้ำเยอะๆแล้วบ้างมีคนนี้มีคนนี้ แล้วก็อยากได้คนใหม่ ก็คือ คนที่ยังไม่มีอย่างก็ อ่ะเอาทีมตำรวจมาให้หมด ทีมนี้เลือกไปแล้ว อันนี้น้องกระตุยได้แล้วแล้วก็2ดาวแล้ว มีใครอีกทีมนี้ที่เราอยากได้ เสียงปอบแปะปอบแปะ <laughs> เสียงน้ำแอร์มันหยดนะ <laughs> ถ้าได้ยินนะ นี่ดีกว่า ไป110จัดให้หมดดูสิว่าความต้องการของผมคือพิวกริมนะครับแล้วก็ตัวซ้ำ ไม่เอาตัวใหม่ ไป อันนี้เราเร่งได้เลยเรามาลุ้นกันแค่ตรงนี้ปั้งโอ้โหมาเลย อิลิเชียน เราแบบเราจะไวเลยนะตรงนี้
運がいいの。
ว้าโซลิน
私みたい。おじさん、おいしいもの食べに
โอเค confirm อ้าวเมื่อกี้ wishlist แล้วออกมาเลยนี่แปลว่ามีผลดิโอเคขออภัยนะที่พูดไปก่อนหน้านี้ <laughs> ไป ฮึบ ปัง โอ้ยปังทองด้วยมากด skip เลยถ้า skip แล้วเจอตัวใหม่มันจะขึ้น มันจะขึ้นหน้าแบบเมื่อกี้นะไป โอเคใหม่ อ้าวเพิ่งเลือกเมื่อกี้เลยมาแล้วคุณ Signal นะ
よろしくね。
ไป ทำไมไม่มี <laughs> Wishlist Pilgrim กันนะ ถ้างั้น ไป ฮึบ ลัดลัดลัดปิ้ว ปังไม่มาไปต่อ ฮึบ ปุ้ม ไม่มี ลัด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  อุ้ยมาแล้ว ขอดูวิ่ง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 เยอะๆโอ้ย อี double ทองแบบมาคู่นะ ขอแบบไล่ไปดูข้างหลังเอาละกันนะฮึบตัวใหม่ด้วย ปะ ถ้ามันขึ้นซีนอย่างนี้แปลว่าตัวใหม่ใช่ไหมอ๋อเฮ้ย ผมยังไม่มี นี่คือตัวเทพที่จะมาเปลี่ยนเขาเรียกว่ามาพลิกเกมให้เป็น easy mode <laughs> สงสัยต้องเสียทรัพยากรมากมายอีกแล้วแหละมาตัวต่อไป เทตรา ซีนอย่างนี้มันคงเป็นตัวใหม่แหละ เฮ้ย อันนี้น่ะผมจำได้เลยว่าตอนต้นเกมน่ะจะมีอยู่3คนที่เขาบอกว่าเป็น tier SS ก็คือ Leader แล้วก็คุณเนี่ยลุดมิล่าแล้วก็กิโยตินนะซึ่งกิโยตินผมได้ไปคลิปที่แล้วแล้ว ก็เป็นทีม meta ต้นเกมนะซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยน meta ไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> อ๋อมาคู่กันเลยนะทำไมเราเปิดไม่ได้อย่างนี้ตั้งแต่ต้นเกมนะที่ จะได้เล่นสบายกว่านี้ ต่อไป เฮ้ย เราลืมเอาอันนี้ออก wishlist ออก อุ้ยทองรัวๆเลยขอวิ่งวิ่งวิ่งสามวิ่ง สามวิ่ง มึงเอา อย่าโลภได้แล้วอย่าโลภ เอาเป็นหนึ่งทองพอแล้ว ขอตัวซ้ำได้ไหมเนี่ย ใหม่เพียบเลยน่ะ มันก็ดีนะที่ทองมาแต่ว่า มันใหม่น่ะ ฮึบ ฮึบ อุ้ยฝั่งนี้ก็เยอะแล้ว ขอ นักร้องแล้วก็นักสืบ leader เราควรหาซ้ำ เพราะว่าการ limit break มันไม่ใช่แค่ขยายมันไม่ได้ขยายแค่เลเวลแต่มันก็จะมี stat เพิ่มเติมด้วยนะอะไรประมาณนี้ โอเคเท่านี้ก่อน กดต่อเลยอีก50 <coughs> sorry ก็มันนี่ ไปเอ้ยดูทำไมเนี่ยลัดได้ก็ลัดไป อีทองมาแบบ ท้องทอง มันก็ทองไม่ใช่เย็นเน้นทำไมวิ่งเดียว คึบ โหใหม่อีกแล้ว อ่ะขอนักร้องได้นักร้องเลยเมื่อกี้โอเค noise เหมือนเขาจะขี้เกียจตั้งชื่อนะสร้าง character นักร้องมาก็ให้ชื่อเสียงซะเลย noise แปลว่าเสียง <laughs> โอเค ไป แล้วก็อ่ะอันนี้คืออะไรนะ Underground Queen Under ใช่ไหม เขาอยู่ทีม Underground Queen ใช่ไหม หรือว่าอะไรนะ ลืมชื่อละเกี่ยวกับราชินีใต้ดินอะไรสักอย่างนะโอ้โห ทองทุกสิบทองทุกมันติ แต่ไม่มีไอ Pilgrim เลย ไป นี่ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ ไม่ ซ้ำนะ
おめでとうございます。楽園の安寧に同志。あなたに。
<coughs> ตัวที่เก่งที่สุดใน Pilgrim แล้วมั้งเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นตัวเขาเรียกว่าตัว burst หนึ่ง ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วมั้ง สุดยอดครับสุดยอด ไปอันนี้คือ Pilgrim ไม่ต้องไปปรับ wishlist นะ ไปต่อ ผมได้ละ ทีนี้ก็เหลือแค่กำแพง160ผมต้อง ไปให้ได้ อ่ะสองทีสุดท้าย ลัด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  ผมดีใจแล้วผมได้ Pilgrim คนเมื่อกี้มาเฮ้ย ทองเยอะมาก ตอนนี้ อยากได้ Pilgrim ผมมี3ขาดอีก2คน โอเคซ้ำ อัน เขาชื่ออะไรนะ พ r วิตี้ผม3ดาวละ เมื่อถ้าตัวซ้ำก็คือไปอย่างนี้เลยนะ เห็นไหม พ r วิตี้3ดาวแล้ว ฮึบ ใครยังไม่ติ๊ก คน ฝั่งนี้เหลือที่ยังไม่ครบหมดแล้วถ้างั้น คุณแม่ผมชอบคุณเอมม่าที่สุดในเกมละในเรื่องความซิมนะ <laughs> ผมชอบคุณเอมม่า ก็เอาปลดดาวให้พี่สาวหน่อย ฮึบ สุดท้ายขอสวยๆ เฟกเอาไม่ หรอก โอเค ผลสรุป ผมได้ Pilgrim มารวมแล้ว3คนเหรอ ได้3ได้เพิ่มมา3แต่เป็นซ้ำ1โอเคก็ดี นะครับทีนี้ เรา มีค่า เอาไปแลกตรงนี้ได้ไหม
私のモールへよう
ได้เท่าไหร่
お客様。
35
合理的な選択だ。
แล้วก็ มาเปิดอันนี้ได้กี่อัน3อันแต่เราจะไปรัว3อันเลยนะก็คือมาดูดีว่าจะ3ทองหรือไม่นะไป <laughs> โอ้ยพี่ ทำมาทำไมเนี่ย ฮะ ไอ้นี่น่ะสีมันทองขนาดเนี้ย ให้มาสัก80ได้ปะ แต่จริงๆคนมันจะเค็ม80มันก็เค็มนะ โอเคครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมการเปิดกาชาเกลือในครั้งนี้นะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเรามา ดูกันนะ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม See you.